สวัสดีครับ ร้านบีพระเครื่อง myamulet.com ในวันนี้จะขอนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญพระประจำวัน ของท่านอาจารย์ชุมไชยคีรี ที่จัดสร้าง ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ที่วัดชัยมงคลจังหวัดสงขลานะครับ สำหรับแบบพิมพ์ของเหรียญพระประจำวันนี้จะมีทั้งหมด 7 วันนะครับ เป็นพระ7ปาง นะครับ ลักษณะของเหรียญ จะเป็นรูปทรงใบเสมานะครับ มีหูในตัวนะครับ แล้วก็ด้านข้าง องค์พระนี่จะมีทั้งปางยืนและปางนั่งนอนนะครับ ตามแบบต่างๆ อย่างเช่นองค์นี้เป็นพิมพ์วันจันทร์ก็เป็นปางห้ามสมุทร นะครับ เป็นพระพุทธรูปยืนยกพระหัตถ์ขึ้นทั้งสองข้างนะครับ องค์พระประทับยืนอยู่ในซุ้ม กนกนะครับ มีกนกตัวใหญ่กนกรูปนาคนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีการ ประทับยันนะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะนะครับ แล้วด้านข้างใต้จะมี เขียนปีที่สร้างนะครับ ปี 2500 เป็นเลขไทยนะครับ สำหรับพิมพ์นี้นะครับ จะมี การสร้างหลายๆโรงงานเลยนะครับ จะเป็นแบบพิมพ์ที่ถูกนำมาสร้าง หลายๆหลวงพ่อนะครับ ก็ออกมาตามสนามตาม ตลาดนะครับ หรือตามเว็บไซต์ เห็นที่เป็นรูปลักษณะนี้แล้วจะตีเข้าของอาจารย์ชุมทั้งหมดไม่ได้นะครับ ของอาจารย์ชุมจะมีลักษณะการวางยันเฉพาะตัวนะครับ นี่ครับดูตามห้องยันนะครับ ด้านบนจะมีอุ3ตัวนะครับ จะเรียงแบบนี้ แล้วก็ตัวยันจะประกอบด้วยนะ โม พุทธ ทา ยะ นะครับ เป็นนะโมพุทธายะจะอยู่ตามตำแหน่งนี้นะครับ เหรียญถ้าเป็นของท่านอาจารย์ชุมจะมีการวางยันเป็นลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ ลักษณะอื่นเป็นของหลวงพ่ออื่นที่อื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่ว่า มีเลข 2500 อยู่ข้างใต้หรือไม่นะครับ การวางยันแล้วก็ตัวอักขระนะครับ จะมีลักษณะตาม แบบนี้นะครับ